นี้จะเป็นห้อง Seaview ให้ดูวิวก่อน คือเราใช้ไม้ stabilizer อะแล้วเหมือนคนใช้ไม่คล่องอะใช้มาเป็นปีก็ หมุนขึ้นหมุนลงไม่ถูกสักที แคปภาพหน่อย อันนี้ห้อง deluxe เออห้องอันนี้ห้อง Seaview ข้างใน เนี่ยเห็นไหม ข้างในก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเปิดไฟ สักครู่ เอาเขาไม่ได้เปิดไว้อ๋อ ห้องน้ำถ้า Seaview ห้องน้ำก็เป็นฝักบัวนะคะ โอเค จากนั้นก็คือ ห้อง Seaview มุมมุมห้องก็คือ เดี๋ยวนะ อันนี้ห้อง Seaview นะคะ มองออกไปอันนี้เป็น เป็น Seaview เหมือนกันแต่เรา เอ๊ะทำยังไงทำไมมองไม่เห็นทะเล มันจะเห็นทะเลเป็นมุมนี้ หรือไปนั่งตรงนู้น ดูดู อ่า เห็นแบบนี้ โอเค